สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเล่นห้องวัวนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องทำอัตราการชนะให้มันขึ้น 96 97 98 99 นั่นก็คือขึ้นสีเขียวให้มันกระโดดเด้งๆอ่ะ 96 97 98 99 นั่นคือเทคนิคของเรานะ ทุกคนค่ะไออัตราการชนะเนี่ย ถ้าใครที่ไม่ชอบอัตราการชนะแบบเราก็เลือกตามที่ตัวเองแบบเข้ากับตัวเองเลยก็ได้ บางคนอาจจะชอบอัตราการชนะ 80 อะไรประมาณนี้ ลองดูได้ เดี๋ยวดูนะคะ เราจะเล่นห้องวัวให้ดู แป๊บหนึ่ง ห้องนี้เราก็อยากเล่นนะ เดี๋ยวเราจะทำรีวิวห้องไอ้ขนมปังให้ดูด้วย แต่เอาวัวก่อน ไปได้สูตรวัวมาไง สูตรวัว แต่วัวก็ไม่กระโดด แม่งไม่กระโดดตั้งแต่เริ่มเลย <laughs> มันไม่กระโดดตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ ไม่ได้นะ <laughs> กระโดดยัง ใจเย็นๆ เฮ้ย ทำไมวัวไม่โดดวะ โดดแล้ว อัตราการชนะ 96% นะทุกคนนะคะ 96 97 98 99 ได้หมดเลย แล้วก็กดเข้าไปจ้า มาเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูสูตรนี้กันนะคะ สูตรนี้นะคะ เรามีตังอยู่ 1,047 บาทใช่ไหม ทีนี้นะคะ เราก็จะกดแบบไปเรื่อยๆนะทุกคน กดค่อยๆกดก่อน กดค่อยๆกดนะ ค่อยๆกดนะ ค่อยๆกดนะคะ ค่อยๆกดไปเรื่อยนะ ประมาณสัก10 ครั้งอะ ประมาณสัก10 ครั้ง สมมติใครที่เล่นเบ็ด1อยู่นะกดไปประมาณสัก10 ครั้งแล้วก็ขึ้นมาเบ็ด5 อย่างเราเนี่ยเล่นเบ็ด5อยู่กดประมาณสักอุ๊ยอุ๊ยโอ้โห ยังไม่ทันขึ้นเบ็ด ดียังไม่เรียง แต่เราจะขึ้นเบ็ด10นี่นะ
666，
ดูนะ เราจะขึ้นเบ็ด10เลยนะ เราก็กดไปเรื่อยๆประมาณสัก10 ครั้งแล้วเราก็กดกระแทก พอเวลาเราขึ้นเบ็ดสูงเรากระแทกเลย
牛财旺盛，
กระแทกเลย ขึ้นแล้ว เห็นไหมได้มาแล้ว100
赞。
นี่ กระแทกเลย เพราะว่าวัวมันจะไม่โดดหรอกแรกๆอ่ะ นี่ เอ้ยโหยทุกคน วัวมันชอบความรุนแรง มันชอบการกระแทก นี่เดี๋ยวเราจะกระแทกให้ดูให้วัวโดดขึ้นมา คน กระแทกไปเลยนะคะ สมมติใครที่เล่นเบ็ด1อยู่ก็ขึ้นโดดขึ้นมาเบ็ด5เลยนะคะ อาจจะกดไปสักประมาณ20 ครั้งก็ได้นะ กดไปสักประมาณ20 ครั้งเนาะ นี่นะคะ เราจะทำให้วัวโดด โอ้โห 2 รอบไม่โดด วัวนี่มันช่างร้าย 3 โดดไหม โดดแล้วสักที แล้วขอตัวแพงๆด้วย ไม่ใช่ให้ตัวถูกๆกัน ขอตัวแพง โอ้โห ไม่ชอบหน้าอย่างนี้เลยอะ อ่ะคูปองก็คูปอง นั่นแหละมันต้องอย่างนั้นเห็นไหมทุกคนสวยงามนะคะแบบนี้เห็นปะ อ่ะเทคนิคนะคะก็คือเราเล่นเบ็ดต่ำก่อนแล้วเราก็เชิงแบบกดเบาๆช้าๆค่อยๆกดนะมันยังไม่โดดหรอกแล้วเรากดไปประมาณสัก 10-20 ทีอะไรประมาณเนี้ย 10-20 ทีแล้วเรา แกล้งขึ้นเบ็ดสูงเลยเราก็กระแทกกระแทกกระแทก ได้มัน 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทพอแล้วถ้าได้แบบนี้เลิกเลยไม่ต้องไปเล่นต่อนะเล่นต่อมีโอกาสโดนดูดค่อนข้างสูงมากๆนะคะตามนี้นะคะก็ใครที่อยากลองเทคนิคนี้มันไม่ใช่เป็นเทคนิคที่นี่นะมันเป็นเทคนิคที่ปกติอ่ะ เราใช้มานานแล้วเนาะก็ ปล่อยเขาเรียกว่าอะไรนะปล่อยไหลแรกๆคือปล่อยไหลปล่อยไหลก็คือกดช้าๆด้วยเบ็ดต่ำๆเนาะแล้วรู้สึกว่ามันแบบวัวอย่าให้วัวกระโดดนะถ้าคือเอาง่ายๆถ้าวัวกระโดดตอนเบ็ดต่ำอ่ะก็คือเหมือนเราฟาวอ่ะเหมือนเราฟาวอ่ะแล้วก็คือออกไปเล่นห้องอื่นได้เลย <laughs> ก็มันกระโดดแล้วเนาะดังนั้นเราก็ต้องแบบค่อยๆเล่นสักประมาณ10ครั้ง20ครั้งอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ค่อยขึ้นเบ็ดสูงปุ๊บแล้วเราก็กระแทกกระแทกกระแทกให้มันกระโดดให้ได้อะไรประมาณนี้นะคะตามนี้เลยเนาะสำหรับเทคนิควัวนะคะใครที่ชื่นชอบห้องวัวนะคะก็อย่าลืมเข้ามาลองกันไม่จำเป็นต้องเล่นเบ็ดสูงเหมือนเราเลยเบ็ด1บาทก็เล่นได้นะคะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กับเราด้วยเนาะคอมเมนต์มาก็ได้ว่าอยากให้เราเล่นห้องไหนให้ดูนะคะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ